ทำแว่นมาหลายอันนะนะคะ บางอันก็ดี บางอันก็ไม่ดี Pain point ที่เคยเจอก็คือใส่แล้วมันเหมือนกับว่าเราโฟกัสไม่ได้อะ แล้วมันหลอกๆ เวลาเราเดินเนี่ยนะคะ เราก็กลัวๆ บันไดหรือการก้าวเดินเนี่ย ถ้าแว่นมันไม่ดีใช่ไหมคะ เราก็กลัวล้มไง ชัดดีค่ะ ใสเลย พี่ลองอ่านดูเนาะ อืม ชัดดี เห็น เห็นชัด โอเคค่ะ ไปตรวจสายตานี่ละเอียดมากเลย ใช้เวลาทุกจุดทุกแง่ทุกมุม โอ้ หมดไป สอง ชั่วโมงกับการตรวจหาค่าตาเนี่ยค่ะ แต่ก็อย่างว่านะคะ ตาเราก็มีทั้ง lazy eye ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ยาว สองข้างยาวไม่เท่ากัน ละเอียด ละเอียดนะคะ ก็พอใจ